ของพระเจ้าในเช้าวันนี้ครับสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด หัวข้อคือวางใจถูกที่ได้ดีมีอนาคต ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านและคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่ อ่านคิดทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ เป็น คำสดุดีที่ ดาวิดได้รับการดลใจจากพระเจ้าให้เขียนขึ้นนะครับเป็นคำหนุนใจ ให้อดทนและก็วางใจในพระเจ้าพระยาเวห์นะครับข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ อย่าฉุนเฉียวเพราะคนทำชั่ว อย่าอิจฉา คนทำผิด เพราะไม่ช้าพวกเขาจะเหี่ยวไปเหมือนต้นหญ้าและแห้งไปเหมือนพืชที่เคยเขียวสด จงวางใจในพระยาเวห์และจงทำความดี จงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและจงชื่นบานกับความปลอดภัย จงปิติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระองค์ ขอไปจงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์ จงวางใจในพระองค์แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน พระองค์จะทรงให้ความชอบธรรมของท่านปรากฏอย่างความสว่าง และให้ความยุติธรรม ของท่านปรากฏอย่างเที่ยงวัน จงสงบอยู่ต่อพระยาเวห์และเพียรรอคอยพระองค์อย่าฉุนเฉียวเมื่อพบ เมื่อคนพบความสำเร็จในทางของเขาหรือเมื่อคนทำตามแผนชั่ว จงระงับความโกรธและ ละความพิโรธอย่าฉุนเฉียว มีแต่จะชั่วไป เพราะคนที่ทำชั่วจะถูกตัดออกไปแต่ผู้ที่รอคอยพระยาเวห์จะได้แผ่นดินเป็นมรดก ยังอีกหน่อยหนึ่งคนอธรรมจะไม่มีอีก แม้จะมองดูที่ของเขาให้ดีเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่คนที่ถ่อมใจจะได้แผ่นดินเป็นมรดก และจะปิติยินดีในความสมบูรณ์พูนสุข คนอธรรมวางแผนทำร้ายคนชอบธรรม และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่เขา แต่องค์เจ้านายทรงพระสวน คนอธรรม เพราะทอดพระเนตร เห็นวันเวลาของเขากำลังมาถึง คนอธรรมชักดาบและโก่งคันธนู เพื่อล้มคนยากจนและคนขัดสน เพื่อสังหารคนที่ดำเนินชีวิตอย่างเที่ยงธรรม แต่ดาบของเขา จะแทงเข้าไปในใจของเขาเอง และคันธนูของเขาจะหัก เล็กๆน้อยๆที่คนชอบธรรมมีก็ดีกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนอธรรมมากมาย เพราะแขนของคนอธรรมจะหัก แต่พระยาเวห์ ทรงค้ำจุนคนชอบธรรม พระยาเวห์ทรงทราบวันเวลาของคนที่ดีพร้อม และมรดกของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ เขาจะไม่อับอายในเวลาเลวร้ายในยามขาดแคลน เขาจะมีบริบูรณ์ แต่คนอธรรมจะพินาศศัตรูของพระยาเวห์เป็นเหมือนศักดิ์ศรีของทุ่งหญ้า เขาอันตรธานไป อันตรธานไปเหมือนควัน คนอธรรมขอยืมและไม่คืน แต่คนชอบธรรมใจกว้างและแจกจ่าย เพราะผู้ที่พระองค์ทรงอวยพรจะได้แผ่นดินเป็นมรดก แต่ผู้ที่พระองค์สาป จะถูกตัดออกไป พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าคนใดให้มั่นคง คนก็คนนั้นแหละที่พระองค์พอพระทัยทางของเขา แม้เขาสะดุด เขาจะไม่ล้มลง เพราะพระยาเวห์ทรง ยึดมือเขาไว้ ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือเห็นพงศ์พันธุ์ ของเขา ขอทาน เขาใจกว้างและให้ยืมเสมอ และพงศ์พันธุ์ของเขา ก็เป็นพระพร จงหันจากความชั่ว และจงทำความดี แล้วท่านจะดำรงอยู่เป็นนิจ เพราะพระยาเวห์ทรงรักความยุติธรรม พระองค์ทรง ขออภัยพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งผู้จงรักภักดีของพระองค์ พระองค์จะทรงคุ้มครองคนเหล่านั้นเป็นนิจ แต่พงศ์พันธุ์ของคนอธรรมจะถูกตัดออกไป คนชอบธรรมจะได้แผ่นดินเป็นมรดกและอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นนิจ ปากของคนชอบธรรมกล่าวสติปัญญาและลิ้นของเขาพูดความยุติธรรม ธรรมบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในจิตใจของเขาและย่างเท้าของเขาจะไม่พลาด คนอธรรมเฝ้าดูคนชอบธรรมและหาช่องทางจะสังหารเขาเสีย พระยาเวห์จะไม่ทรงทิ้งคนชอบธรรมไว้ในมือคนอธรรมหรือให้เขาถูกลงโทษเมื่อเขาขึ้นศาล จงรอคอยพระยาเวห์และรักษาพระมันคาของพระองค์ไว้ แล้วพระองค์จะทรงยกย่อง ท่านให้ในแผ่นดิน ให้ได้แผ่นดินเป็นมรดก ท่านจะมองเห็นคนอธรรมถูกทำลาย ข้าพเจ้าได้เห็นคนอธรรมใจทมิฬสูงเด่นอย่างต้นไม้ พื้นบ้านที่มีใบดกเขียวสด ข้าพเจ้าได้ผ่านไปและนี่แน่ไม่มีเขาแล้ว ถึงข้าพเจ้าจะเที่ยวหาก็ไม่พบเขา จงเฝ้าดูคนที่ดีพร้อม และจงมองดูคนที่ จงมองดูคนเที่ยงธรรม เพราะคนที่รักสันติภาพจะมีอนาคต และผู้ละเมิดจะถูกทำลายไปด้วยกัน อนาคตของคนอธรรมจะถูกตัดออกไป ความรอดของคนชอบธรรมมาจากพระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขาในเวลายากลำบาก พระยาเวห์ทรง ช่วยเขาให้ ขออภัยพระยาเวห์ทรงช่วยเขาทั้งหลายและทรงช่วยเขาให้พ้นภัย พระองค์ ทรงช่วยเขาให้พ้นจาก คนอธรรมและทรงช่วยเขาให้รอด เพราะเขาเข้าลี้ภัย ในพระองค์ เอเมน ขอบคุณพระเจ้า นี่คือพระชนะครับของพระเจ้าที่ เปิดเผย แผนการของพระเจ้าของพระองค์ให้กับเราทุกๆคนในการ ดำเนินชีวิตในการติดตามพระองค์ ในการที่จะอยู่ใน แผนการและพระประสงค์ของพระองค์ ในช่วงเวลาที่ กษัตริย์ดาวิดได้ ติดตามแล้วก็เชื่อฟังพระองค์เขาได้ประสบการณ์ จำนวนเยอะมากแล้วก็พระธรรมของพระเจ้าบทนี้ก็ทำให้ ได้รับการดลใจแล้วก็ บันทึกถ้อยคำของพระเจ้าให้ให้เราได้ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจการใช้ชีวิต ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าอย่าไปอิจฉาคนที่ทำชั่วทำบาปทำไม่ดีทั้งหลายถึงแม้ว่าเขาจะได้ดิบได้ดีในช่วงเวลานี้แต่ไม่นานเขาก็จะ สูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป ถึงแม้ว่าในโลกนี้เขาจะได้ ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือได้สิ่งต่างๆที่เขาต้องการแต่เขาจะไม่ ได้ไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์อย่างแน่นอน พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เราได้เป็นคนที่อดทน แล้วก็วางใจในพระองค์รอคอยพระองค์ ให้ ชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งที่เข้ามาล่อลวงสารพัด ในชีวิตของเราเราก็จะ ไม่หันจากทางของพระองค์พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าจงวางใจในพระยาเวห์และจงทำความดี และอาศัย จงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและจงชื่นบานกับความปลอดภัย พี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้ มั่งคั่งร่ำรวยหรือมีอะไรที่สะดวกสบาย แต่ขอให้เรายังวางใจในพระยาเวห์พระเจ้าที่เราเชื่อในเวลานี้ ถึงแม้ว่า เราจะเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ แต่ขอให้เรายึด ในสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทำก็คือการทำความดี ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็อยู่ในการครอบครองของพระองค์อยู่ในแผ่นดินของพระองค์อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ แล้วเราจะมีความชื่นชมยินดีในการปกป้องที่พระเจ้าปกป้องพิทักษ์ดูแลเรา พระองค์ทรงสัญญากับเราเมื่อเรามอบ นะแผนการ ของเราไว้กับพระองค์พระองค์จะประทาน สิ่งที่ เป็นไปอย่างที่พระองค์ประสงค์ จะประทานความสำเร็จให้กับเราจะประทาน รางวัลบำเหน็จให้กับเรา ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ให้เราปิติยินดีใน พระเจ้าเสมอ นะครับปิติยินดีในการอ่านพระคัมภีร์ปิติยินดีในการอ่านอธิษฐานปิติยินดีในการประกาศ ข่าวประเสริฐของพระองค์ ให้เรามีความสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่พระองค์ทรง ประสงค์ให้เราทำและพระองค์จะ ทรงช่วยเราพระองค์จะนำเรา นะครับเมื่อเราทำด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็วางใจในพระองค์ถึงแม้ว่าตอนนี้ที่เราทำไปเรายังไม่เห็นผลอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ขอให้เราวางใจแล้วก็ทำ อย่างสัตย์ซื่อเชื่อฟัง แล้ววันหนึ่งพระองค์จะ ให้เราได้เห็นการทรงนำของพระองค์การช่วยกู้การช่วยเหลือจากพระองค์ให้เราได้เห็นถึงการเกิดผลให้เห็นถึงการบรรลุเป้าหมาย พระองค์จะให้ความชอบธรรม กับคนที่วางใจในพระองค์อดทนแล้วก็ ยึดมั่นในทางของพระองค์ พระองค์จะ ให้เราได้ เห็นความสว่าง ได้พบกับความยุติธรรม เห็นไหมครับ พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้เรายืนหยัดแล้วก็อดทนในแต่ละก้าวเดินในแต่ละสถานการณ์ที่เราเกิดขึ้นถึงแม้ว่าเราจะเจอกับสถานการณ์ที่ ดูเหมือนเราไม่ได้รับความยุติธรรมเลย ในสิ่งที่เราทำทำไมต้องได้ผลแบบนี้เราจะ เจอกับสถานการณ์แบบนั้นแต่ขอให้เราได้ วางใจในพระองค์ วันหนึ่งเราก็จะได้เห็นถึงสิ่งที่พระองค์ประทานให้กับเราแล้วก็ ให้เราได้ รับคำตอบนั่นเองนะครับ พระองค์ทรง ให้ อนาคตกับเรา พระองค์ทรง ให้เราไปถึงเส้นชัยเรา ไม่พินาศแน่นอน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับการใช้ชีวิตที่อดทนแล้วก็รอคอยแล้วก็วางใจในพระเจ้า มันคือการมองไปที่อนาคตที่พระเจ้าจะเตรียมให้กับเรา มองไปที่แผ่นดินสวรรค์ มองไปที่เส้นชัยที่เราจะไปถึงการ ได้อยู่กับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ ถ้าเราไม่ได้อดทนเราไม่ได้ วางใจในพระเจ้าเอาคนอื่นเขา ได้ดิบได้ดีบ้างคั่งร่ำรวยเพราะว่าเขาช่ออย่างนั้นเขาโกงอย่างนี้เขาเอารัดเอาเปรียบแบบนั้นเราก็ตามเขาไปพี่น้องครับ เราจะ ไม่เห็นอนาคตในแผ่นดินของพระเจ้า เราจะ ทิ้งอนาคตเราจะไม่สนใจเลยว่าพระเจ้าจะเตรียมอนาคตที่ดีให้กับเราอย่างไรเรา ถ้าเราทำตามคนผิดคนบาปคนชั่วทั้งหลายคนอธรรมทั้งหลายก็เท่ากับว่าเราไม่สนใจอนาคตที่พระเจ้าจะเตรียมให้กับเรา แต่ถ้าเราวางใจในพระองค์แล้วก็เชื่อฟังพระองค์พระเจ้าทรง ให้เราได้ไปถึงอนาคตแน่นอนนะครับในข้อที่สิบหกบอกว่าเล็กๆน้อยๆที่คนชอบธรรมมีก็ดีกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนอธรรมมากมาย ไม่ต้องครับ มีเล็กน้อยนะครับก็ยังดีกว่าการได้มาแบบไม่ถูกต้อง ไม่ชอบธรรม ได้มาแบบไม่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนไหมครับนะถึงแม้จะไม่มีมากแต่ว่าเรามีความสุขที่ได้วางใจในพระองค์แล้วก็เชื่อฟังพระองค์ เรามีน้อยๆพร้อมกับความสัตย์ซื่อในการเชื่อฟังพระองค์ก็ดีกว่า สิ่งที่ได้เยอะแยะมากมาย เอเมนไหมครับ พระองค์ทรง รู้วันเวลา เพราะพระยาเวห์ทรงทราบวันเวลาของคนที่ดีพร้อมและมรดกของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจพระองค์ทรงรู้ว่าวันเวลาของเราเป็นแบบไหน แล้วก็ชีวิตของเรา อนาคตของเราจะเป็นแบบไหนพระองค์ทรงรู้พี่น้องครับเราวางใจในพระองค์ดีที่สุดเอเมนไหมครับแทนที่เราจะวางใจในสติปัญญาความสามารถหรือวิธีการของมนุษย์เราวางใจในวิธีการของพระองค์เราวางใจ ทำตามพระชนะคำของพระองค์เชื่อฟังพระองค์แทนที่เราจะทำตามอำเภอใจของเราเอง เอเมนนะครับ นะ คน อธรรม เอ่อขอยืมแล้วก็ไม่คืนแต่คนชอบธรรม ใจกว้างแล้วก็แจกจ่าย พี่น้องครับคน ที่ไม่ได้ผิดชอบไม่ได้ คืนเมื่อขอยืมคนอื่นเขา มีจำนวนเยอะนะครับ แต่คนชอบธรรมจะไม่ทำแบบนั้นเขาจะใจกว้างแล้วก็แจกจ่ายให้กับผู้ที่ จำเป็นต้องการนะ พระเจ้าทรงให้เราเห็นถึงพระสัญญาของพระเจ้านี่เยอะมากนะครับในข้อที่ยี่สิบห้าบอกว่า ตั้งแต่หนุ่มนะ จนถึงอายุมากแล้วนะครับดาวิดบันทึกข้อความนี้เราว่าข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งหรือเห็นพงพันธุ์ของเขาขอทาน นะครับเรายึดมั่นในพระองค์แล้วก็วางใจในพระองค์ถึงแม้ว่ามันจะไม่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายแต่ พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์จะอยู่เคียงข้างแล้วก็นำเราในทุกสถานการณ์ในทุกเรื่อง พระองค์จะไม่ให้เราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆโดยคนเดียวลำพังโดดเดี่ยวลำพังพระองค์จะอยู่เคียงข้าง และไม่เพียงแต่ผู้ชอบธรรมเท่านั้นแต่พระเจ้าพระสัญญาของพระองค์บอกว่า พระองค์จะไม่ให้พงพันธุ์ของเขาแม้แต่คนเดียวต้องเป็นคนขอทาน พระองค์จะไม่ให้พงพันธุ์ของคนที่ชอบธรรมสัตย์ซื่อเชื่อฟังพระองค์วางใจในพระองค์ นั้นจะต้อง เผชิญกับความยากลำบากจนต้องไปขอคนอื่นเขากิน นะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้า เปิดเผยพระสัญญาของพระองค์กับเรา แล้วพระเจ้าบอกว่าพงศ์พันธุ์ของเขาคนที่ชอบธรรมเนี่ยพงศ์พันธุ์ของเขาจะเป็นคนใจกว้างแล้วก็ให้ยืมแล้วก็พงศ์พันธุ์ของเขาจะเป็นพงศ์พันธุ์แห่งพระพร จะเป็น ครอบครัวแห่งพระพรจะเป็น คนแห่งพระพรที่จะแบ่งปันพระพรจากพระเจ้าเนี่ยออกไปให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่น พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรง เปิดเผยแล้วก็บอกกับเราว่าพระองค์จัดเตรียมอนาคตที่ดี อนาคตที่สดใสอนาคตที่เป็นพรให้กับเราทุกๆคนเมื่อเราเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ดังนั้นวันนี้พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเรา อย่างชัดเจนว่าพระองค์จัดเตรียมสิ่งที่ดี มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าพี่น้องครับ เรารู้สึกอย่างไรเมื่อ คนชั่วได้ดี เรารู้สึกอย่างไรเมื่อ เรายังไม่ได้ ในสิ่งที่เหมือนกับคนอื่นที่เขาทำไม่ดีเนี่ยเขาเขาได้ เรารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความรู้สึกนะเขาก็ มี สิ่งอำนวยความสะดวกมีบ้านมีรถมีสารพัด ที่ ใช้ในการดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างฟุ่มเฟือยพี่น้องครับ เราจะมีความรู้สึกแต่ว่าเราจะไม่ให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาครอบงำชีวิตของเรา เราจะ ชื่นชมยินดี กับสิ่งเหล่านั้นแต่ว่าความชื่นชมยินดีในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นอะไรที่ไม่อยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าหรือไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เราจะ มีความรู้สึกต่างๆนะแต่ละคนก็แตกต่างกันไปพี่น้องครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เราควรจะมีนั้นก็คือการเชื่อฟังพระองค์ การวางใจในพระองค์ นะครับ จะอดทนและวางใจในพระเจ้าตลอดชีวิตได้อย่างไร นี่คือ คำถามที่ ผมเชื่อว่า เราต้องการที่จะ วางใจในพระเจ้าตลอดชีวิตของเราเราไม่ต้องการให้สิ่งที่ อยู่รอบข้างหรือสิ่งที่ เราเห็นในชีวิตของผู้คนที่ ประพฤติตนไม่ถูกต้องแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่ล่อลวงแล้วก็ทำให้เราหลงไป เราต้องการ ชีวิตที่วางใจในพระองค์ตลอดแล้วก็ที่จะไปถึงเส้นชัยไปถึงที่แผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา เอเมนไหมครับ เราจะอดทนและวางใจในพระเจ้าตลอดชีวิต ได้อย่างไร เราต้องพึ่งพระเจ้าแล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพา ชีวิตของเราจริงๆและเราจะ เห็นถึงสิ่งที่ พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราอย่างชัดเจนแล้วก็เราจะ วางใจในพระองค์ นะ เราจะ วางใจในพระองค์เพราะ พระคำของพระองค์ เราจะอดในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น แต่ไม่ใช่พระเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เราจะทนต่อ ความยากลำบากความทุกข์การข่มเหงหรือ สถานการณ์ต่างๆที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตเราเราจะทนอยู่ได้ โดย พระเยซูคริสต์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงแล้วก็ช่วยเราในการที่จะอด และก็ทน เอเมนนะครับ วางใจในพระองค์พึ่งในพระองค์ แล้วอย่าประมาทต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวัน อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าพึ่งพระเจ้าขอพระเจ้านำ และเราจะอยู่ในการปกปักรักษาพิทักษ์ดูแลของพระองค์ พระองค์จะ เฝ้าดูเรา พระองค์จะ ทอดพระเนตรชีวิตของเราแล้วก็จับจ้องอยู่แล้วก็ปกป้องคุ้มครองดูแล พระองค์จะ ให้เราได้พบกับอนาคตที่ดี นะ อนาคตที่สดใสอนาคตที่ เป็นพระพรให้กับเราจะบอกคนรอบข้างให้ มาเชื่อแล้วก็วางในพระเยซูได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะที่เราจะ ประกาศแล้วก็ บอกคนรอบข้างที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเยซูให้มาเชื่อในพระองค์ แต่ในวันที่เราทำได้ก็คือ ให้เราวางใจในพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ เมื่อเราวางใจในพระเจ้า วางใจในพระองค์เชื่อฟังพระองค์ เรามีอนาคตที่สดใสเรามีอนาคตที่อยู่ในการจัดเตรียมของพระเจ้าในแต่ละวันที่ชีวิตของเราผ่านทุกสถานการณ์อย่างราบรื่นแล้วก็มีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างได้หันมา แล้วก็ เรามีโอกาสที่จะเปิดเผยแล้วก็บอกเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ให้กับคนเหล่านั้นเพื่อที่จะ ให้เขาได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงนำพาชีวิตของเรา ให้เป็นคนที่สัตย์ซื่อเชื่อฟังแล้วก็วางใจในพระองค์ เมื่อเรา มีโอกาสประกาศถ้าเขาเปิดใจแล้วก็ให้พระองค์เข้ามาครอบครองชีวิตของเขาเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ เชื่อในพระเยซูแล้วก็วางใจในพระองค์ และมีอนาคตที่อยู่ใน แผนการและพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการต่างๆข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับข้อคิด พระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าค่ะเราต้องการ ชีวิตที่ดำเนินอยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์วางใจในพระองค์ เราขอพระองค์ทรงช่วย อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป